อัปเดตเทคโนโลยีการติดตั้งโดรนบนรถยนต์ไฟฟ้าหลิงหยวนที่ทาง BYD ได้ร่วมมือกับ DJI พร้อมประกาศรถยนต์รุ่นต่างๆ ที่มีการติดตั้งโดรน เตรียมเปิดตัวเทคโนโลยีแพลตฟอร์มแรงดันไฟฟ้า 1,000 โวลต์ New byd atto 3 Next Generation EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตต่อจากก่อนหน้านี้ที่เราแนะนำการมาของ BYD Denza N9 ซึ่งก็มีการเปรยว่าจะมีรุ่นท็อปที่มีการติดตั้งโดรน แต่ทาง BYD นะครับก็ยังไม่ได้เปิดตัวเทคโนโลยีการใช้โดรนกับรถยนต์ไฟฟ้าในค่าย แต่ล่าสุดนะครับ ทาง BYD ก็ได้ออกมาเผยถึงเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่าหลิงหยวน โดยมีการร่วมมือกับต้าจิง Innovation Science and Technology หรือ DJI ผู้ผลิตโดรนรายใหญ่ เพื่อให้เทคโนโลยีหลิงหยวนนี้นะครับ มีโดรนที่สามารถบินและติดตามยานพาหนะได้แบบเรียลไทม์และสามารถสำรวจภาพรวมถึงมุมมองการเดินทางในมุมสูง โดยฟังก์ชันต่างๆของโดรนนะครับก็จะมีซอฟต์แวร์ AI ซอฟต์แวร์แก้ไขภาพ การควบคุมโดรนด้วยแอปหลิงหยวน ซึ่งการติดตั้งโดรนบนรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละรุ่นของ BYD นะครับ จะมีการติดตั้งโรงเก็บโดรนที่บนหลังคา ลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่ 0.29 ตารางเมตร สูง 215 มิลลิเมตร โดยมีประตูสำหรับเปิดการทำงานของโดรน และเซ็นเซอร์ตัวรับสำหรับการวางตำแหน่งโดรน เพื่อให้โดรนบินคืนกลับมาที่ฐานเดิม ซึ่งตัวโดรนนะครับจะรองรับการลงจอดและขึ้นแบบไดนามิกด้วยความเร็วสูงสุด 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตามยานพาหนะด้วยความเร็วสูงสุด 54 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสามารถบินกลับมาที่โรงเก็บโดรนหรือว่าฐานเก็บโดรนบนหลังคานะครับ ได้โดยอัตโนมัติเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ภายใน 2 กิโลเมตร และมีการชาร์จแบตเตอรี่จาก 20-80%ได้ใน 30 นาที รวมถึงโหมดติดตามการเคลื่อนไหวและสั่งการจากรถยนต์ไฟฟ้าของ BYD ในแอปหลิงหยวน ซึ่งก็สามารถแยกบังคับกับตัวรีโมทคอนโทรลเลอร์ได้ด้วยนะครับ ส่วนการติดตั้งโดรนบนรถยนต์ไฟฟ้าของ BYD ทาง BYD นะครับก็ได้ยื่นขอใบอนุญาตสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่นที่มีการติดตั้งสถานีโดรนบนหลังคา ไม่ว่าจะเป็นยางว่าง U8 ฝางเฉิงเป่าเป่าฟายและเป่า 8 หรือเลเพิร์ด Denza N9 BYD ถัง L BYD Sealion 07 DMI ซึ่งสำหรับใครที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเหล่านี้ไปก่อนนะครับ ทาง DJI มีบริการติดตั้งสถานีโดรนเสริม ให้ในราคา 16,000 หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ 74,000 บาทบวกลบ ซึ่งถ้าเทียบกับ DJI Mavic 3 นะครับ ก็ถือว่าประหยัดกว่ากันเป็นอย่างมาก แต่สำหรับใครนะครับที่งบต่ำแล้วอยากลองเล่นโดรนสำหรับรุ่นเริ่มต้นของ DJI ตอนนี้ทาง DJI นะครับก็มีของเล่นใหม่อย่าง DJI Flip โดรนไซส์เล็กสเปคโหดสนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 บาท และนอกจากทาง BYD นะครับจะมีการเปิดตัวเทคโนโลยีโดรนติดรถยนต์แล้ว ยังมีการเตรียมเปิดตัวเทคโนโลยีแพลตฟอร์มแรงดันไฟฟ้า 1,000 โวลต์ ซึ่งรองรับการชาร์จไฟความเร็ว 5C เคลมกำลังไฟในการชาร์จถึง 600 กิโลวัตต์เลยนะครับ และอาจจะมีการเปิดตัวกับรุ่นอัปเดตรุ่นต่างๆ ในปี 2025 นี้ทำให้รถยนต์รุ่นอัปเดตนะครับสามารถชาร์จเพียง 5 นาทีก็วิ่งได้ไกลถึง 300 กิโลเมตร ซึ่งนอกจากจะมีประโยชน์เรื่องของการชาร์จเร็วแล้วนะครับ ยังช่วยลดภาระงานของแบตเตอรี่ และสร้างความร้อนให้แบตเตอรี่น้อยลง อายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้น รวมถึงเป็นประโยชน์ต่อมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้ทำความเร็วได้สูงขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มขนาด โดยแง้มรุ่นอัปเกรดของ BYD นะครับ เป็นรุ่นฮั่น L และถัง L ที่จะมีการติดตั้งแพลตฟอร์มแรงดันไฟฟ้า Generation ใหม่ นอกจากจะมีการอัปเดตแพลตฟอร์มแรงดันไฟฟ้า Generation ใหม่แล้วนะครับ ทาง BYD ยังมีการอัปเดต BYD Supercharging Station ที่รองรับการชาร์จไฟให้กับรถยนต์ไฟฟ้าความเร็ว 6C และการอัปเดตสุดท้ายของ BYD ในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือ New BYD Atto 3 Next Generation หรือ BYD Yuan Plus Second Generation Intelligent Driving ซึ่งทาง BYD นะครับ ก็ได้มีการปรับปรุงใหม่ หลังจากเริ่มสูญเสียตำแหน่งทางการตลาด จากการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น ซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับ BYD Atto 3 หรือว่า BYD Yuan Plus Second Generation ก็มีการติดตั้งเทคโนโลยี God Eye 4 หรือ D-Pilot 100 พร้อมระบบ ADAS และมีการติดตั้งตู้เย็นในห้องโดยสาร รวมถึงรูปโฉมดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็มีการปรับปรุงในส่วนของกันชนหน้าใหม่ ซึ่งดูเผินๆนะครับ ก็จะมีดีไซน์คล้ายกับ BYD Sealion 7 รวมถึงมีการปรับปรุงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสา D สปอยเลอร์หลังคา ไฟเบรกดวงที่ 3 แต่ยังคงมีขนาดและมิติตัวถังเท่าเดิมนะครับ ที่ความยาว 4,455 มิลลิเมตร กว้าง 1,875 มิลลิเมตร สูง 1,615 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,720 มิลลิเมตร ส่วนภายในนะครับ นอกจากจะมีการเพิ่มตู้เย็นเข้ามาแล้ว ยังมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตำแหน่งคันเกียร์ให้อยู่ที่คอพวงมาลัย คอนโซลกลางติดตั้งที่วางแก้วน้ำ2ช่อง พร้อมแท่น Wireless Charge 50 วัตต์
ติดตั้งกล้องที่เสา A ฝั่งคนขับ
ตรวจจับสภาพพร้อมในการขับขี่ จอหน้าปัดขนาด 8.8 นิ้ว และจอ HUD ขนาด 12 นิ้ว ซึ่งขุมพลังนะครับของ BYD Atto 3 ยังคงเป็นขุมพลังเดิมนะครับ ซึ่งสเปคจีนนะครับมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 201 แรงม้า มีแบตเตอรี่ให้จับคู่ 2 ขนาดนะครับ โดยมีขนาด 49.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง และ 60.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งสามารถวิ่งได้ 430 ถึง 510 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะ God Eye See ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ D-Pilot 100 ที่สามารถใช้งานฟังก์ชัน Navigation on Autopilot ความเร็วสูงได้ รองรับสถานการณ์การใช้งาน 10 รูปแบบ และจะมีการอัปเดตสำหรับระบบ Navigation on Autopilot ในการขับขี่ในเมืองของประเทศจีนในระยะเวลาต่อมา และการอัปเดตของ BYD Dolphin นะครับ ก็มีการติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ God Eye See หรือ D-Pilot 100 เช่นเดียวกัน รวมถึงมีการปรับโฉมดีไซน์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของไฟหน้าไฟท้าย ช่องรับอากาศที่ใหญ่ขึ้น ปรับกันชนหน้าให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ส่วนภายในนะครับก็มีการปรับรูปแบบ เช่นเดียวกับ BYD Yuan Plus หรือ byd atto 3 ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่ และมีการติดตั้งคันเกียร์ที่คอพวงมาลัย แผงหน้าปัด LCD ขนาด 8.8 นิ้ว และยังมีการปรับตำแหน่งของแท่นชาร์จ wireless นะครับ ไว้ที่เหนืออุโมงค์กลาง ส่วนขุมพลังและสมรรถนะสเปคจีนนะครับ ก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังตั้งแต่ 94 แรงม้าไปจนถึง 201 แรงม้าตามรุ่นย่อย จับคู่กับแบตเตอรี่วิ่งไกล 420 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ไปจนถึง 520 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะ God Eye See ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ D-Pilot 100 ที่สามารถใช้งานฟังก์ชัน Navigation on Autopilot ความเร็วสูงได้ รองรับสถานการณ์การใช้งาน 10 รูปแบบ และจะมีการอัปเดตสำหรับระบบ Navigation on Autopilot ในการขับขี่ในเมืองของประเทศจีนในระยะเวลาต่อมา ซึ่งส่วนตัวนะครับก็คิดว่าเทคโนโลยีโดรนในรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะไม่มาไทย ส่วนเทคโนโลยีชาร์จเร็วของ BYD นะครับ ก็ติดตั้งในรุ่น Dynasty เป็นรุ่นฮั่น L และถัง L อาจจะมาไทยยากเช่นเดียวกัน แต่ว่า byd atto 3 หรือว่า byd Yuan Plus Generation 2 หรือ Second Generation และ BYD Dolphin Minor Change ที่มีการอัปเดต อาจจะมีสิทธิ์มาไทยเร็วๆนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.